ยินดีต้อนรับสู่รายการ DonutFame TV นะครับ SkyBlock เหมือนเดิมแหละตามคำเรียกร้อง
แต่ว่าก็ ตอนนั้น part สองมันเน่า แล้วตอนนี้ก็มาเล่นเซิร์ฟใหม่เลยช่างมัน ใช่ไหม แล้วเขาก็เกิดอาการเงียบอีกแล้ว
แป๊บนึงนะ เฟรมคุณหินใส่กล่องไว้ด้วย
ก็ใส่แล้วไม่ใช่ล่ะ รู้สึกกระตุกขึ้นมาทันทีเลยเนี่ย ใช่ดิเน่ามากเลยคอม เฮ้ย โอ้ยมรกตตกใจ อ่ะจะเซิร์ฟนี้ก็พิสดารมาก กด
แรกนิดหนึ่ง เรามาตามรอยพี่ขวัญ เค เอ็น เค ซี ที วี ถุยไม่ใช่ เค เอ็น เค ซี อ่ะ ใครรู้จักบ้างวะ
เนี่ย เออ มาแล้ว
โอ้ยหิน บักอีกแล้ว
ดีเสียงแป๊บดังลั่นเลย
อาเดิม
ดูดิ ไม่มา ดูดิ
อะไรไม่มา
บล็อกอะ
มันเป็นงั้นแหละ
โอ้
มันจะทำ
เกลียดมาก
อาจารย์
เอ็งเป็นอะไรที่เกลียดมาก เดินต้องเดินรอบหนึ่ง เดินรอบหนึ่งถึงจะมา เฮ้ยจึ๊บ
ขอที่ขุดหน่อย
อ่าไม่มา โอ
อยู่ข้างหลังอ่ะขอ้ที่ขุดหน่อย
ฮะ ดูอะไร
เปล่าว่าจะเดี๋ยวค่ะเป็น
อะไรที่ไม่เข้าใจ
เดี๋ยว
โอ้ยแหลงจริงเลย ไม่อยากเล่นแล้วเนี่ย โอ้เซ็ง
แอม
ฮะ
ขอหินหน่อยใส่หินไปยัง
เสร็จแล้ว เนี่ย ของไม่มา
ของอยู่ที่ตัวเขานั้นอ่ะ มันชอบบักมา
เออเนี่ย แล้วบล็อกมันก็ไม่มา
อืมบักมัน
เดี๋ยว มี มีคนทักทายมาว่าให้เราพวกเราเล่น Slender Puppy เราจะเล่นกันไหมฮะ
ไม่รู้อ่ะ
งานนี้ปิดลำโพงแน่นหนาเลยแหละ
เออแน่นอน
เปิดไม่ได้
เจอแค่น้อยเล่นทีอ่ะ
เคยเล่นแล้วจำได้เลย
ร้องแน่นอน ใครดูผมทีก็ต้องต้องหลีเสียงลำโพงอ่ะ
ต้องต้องโดนัทอะต้องเปิด เอ้ย ไม่ต้องเปิด
ทีขั้นบ้าน
ไม่ต้อง ไม่ต้องเปิดทั้งคู่อะ หลอน โอ๊ย part สองแล้วว่าไม่ต้องลงเถอะ
ถ้าสองอะไรต้องลง อ้าว ตัวจุดไฟซะงั้นเจอโคตรแหลกเลย
เออ เกลียด คนมาเล่นเยอะมั้งเซิร์ฟเนี้ย มันหน้าด้านดี เลยเลยลองมาเล่นกันดู ไอ พี เราก็ไม่ทำการบอกนะฮะ เขาไม่ เขาไม่สนับสนุน สปอนเซอร์ก็ไม่มี แต่ยังมาสนับสนุนอีก เออ
เออแล้วก็หมู
ตาย
เนี่ยไป จริง
น้อยน้อยน้อย
เพราะว่าพวกไม้เนี่ยต้องขุดเองแหละ หา setting ตก เอาเด้อ
โอ้ยได้อีกอันแล้ว
อืมเก็บใส่กล่องไว้
อ้าว ต้นกล้าโอ้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ใครอยากฟังเพลงบ้างเปิดเพลงให้ฟัง
ไม่เอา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 เราเปิดลำโพงเสียงดัง เราเปิดลำโพงเสียงดังมากเลย
แล้วเปิดเพลงให้ฟังหรอก
เดี๋ยวนะ เอาเปิดเปิดไปดิ ถ้าเสียงโดนัทเบาก็ขออภัยเพราะว่าเรารีเสียงมันรำคาญ
เปิดแล้วนะ
ไม่ต้องปากว่างๆเปล่าอะไรเลยนะ
ได้เราไม่ปักว่า ฟังเพลงอะไรดีอะ
เพลงนี้ไง เดี๋ยวนะขออัพไปสักครู่ เดี๋ยวส่งไปให้ search search ไปหาในเน็ตอะในเอ้ยใน YouTube อะ เอ้ยเอ้ยเกือบ โล
ฮะ
search ยังเพื่อน
เติมอยู่
วันนี้ก็เป็นวันเกิดใครอะฮะถามหน่อยสิ
เกิดทีมแต่เราก็ต้องรอหานะฮะรอหานะเปิดเซิร์ฟ
เอ้ยถ้าเราลงวันเกิดคิมก่อนอันเนี้ยเขาก็ไม่รู้ดิ อุ๊ยอุ๊ย
ไม่รู้อ่ะก็บอกว่าฉลองวันเกิดทั้งเฟรมทั้งทีม เมื่อวานวันเกิดเฟรม
โอ้ โอ้
เพลงอะไรวะเนี่ย โอ้
เพลงเต้นอาราบิกไง จำได้ปะ โดนัท
ส่งไม่เต้นเลยทั้งนั้นอะ
โดนัท
ฮะ
จำได้ปะที่เพลงเต้นอาราบิกอะ
รู้ไม่เปิด คิดก่อน
เราเปิดเองก็ได้เพลงเธอไง
ไม่ได้
ค็อกเทลอะ
จ้า
เธอค็อกเทลอะ ฮะ
เธอเดี๋ยวโดนแบนอีกยิบหายอ่ะ
ลองร้องเพลงดิร้องเพลงเองดิร้องเองเลย
อืม
ตายแหละ ไม่ผมไม่ขุดละโอ้
อันเจ้า มาเดี๋ยวร้องเพลงเองก็ได้อันหนึ่งปิดเสียงแล้ว กูฟังอยู่ไหนวะ โอ้ฟังฟังไว้ไหน
เต็มเท่แล้วฮะ
จะได้หูฟัง
วันนี้เราจะมาดูสกายบอกอีกกันนะฮะ
สักครู่
อืม <laughs> เอ๊ะ ทัสดูมาเลยละฮะ ไม่ตกโคตรเหนือแล้วเนี่ย เดี๋ยวดูสร้างบันไดให้ อ้าว อ้าวไม่เห็น
ร้องเพลงให้ฟังเลย แป๊บนึงนะเฟรม รอเฟรม
ฮะ
โอเคเรียบร้อย
รออยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วงไม่อยู่เดี๋ยวเราบอก
ไอ้ ไอ้ในข้าง นี่ต้องเปิดเพลงนี้เลย
เฮ้ย ตัดไปอยู่ได้ลำบาก
งาน สอง ตื่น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  นาตื่นตื่นกันโนเตเตเต โจโมเตตัง เตเต
เพลงอะไรเนี่ยฮะ
ตื่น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  นั่นโนดา จะฟังปะล่ะจะเปิดให้ฟังเลย
ก็เอาดิ
แอมนั่งค้างแล้ว นี่เปิดชแนลตั้งค่าอื่นภาพเสียงโหมดเพลง
ดัก
ได้ยินปะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเนี่ยเพลงอะไรไม่รู้
ช่างแม่งไม่เปิดแล้ว
นบเดี๋ยวปัดเปิดเองเลยเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวปัดเปิดเองเดี๋ยวรู้เรื่อง
ร้องด้วยตัวเองดีกว่า โจ เต้าเตเตมินาทีเตตาจินา
แต่ท่านนี้แต่ท่าน
แป๊บหนึ่งนะพึมพำหน่อย เพราะกูร้องภาษาญี่ปุ่นไม่เป็นอะ
โอ้ยแหลก เพราะ
ตื่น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 เดินจงนาที
เอา
เดิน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 
ง งิ้วงีเอางิ้วงี
เดินโนอิเน
งง
เดินเดินเดินโน
โอ้ยแหลกจังเลย
อิเด
ไม่อยากเล่นแล้ว
อ้าวออกมาเนี่ย
ฮะ
อย่าเลิกเล่นนะ
มันเบื่อดูดิเซิร์ฟค้างเนี่ย
เราต้องทำเพื่อเต็นท์พอเต็นท์มันบอกว่าอยากดูอ่ะ
ดูดิดูดูเซิร์ฟมันดิดูหินก็ไม่ออกมา
เซิร์ฟโคตรแหลกเลย
เกลียดตรงเนี้ยแหละ ไปอาบลาวาสักหน่อยดีกว่ามันร้อน
เตโยโตโตเตเตมินาเตเต
โอ้ย ร้อนจริง
ตือตือเดิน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  อาจจะ
เอ้าค้างอยู่ได้
ค้างอะไรอีกอะ เซิร์ฟมันกากอะช่วยไม่ได้ แต่ไงก็น้อยใจไม่ได้เขาเป็นเซิร์ฟที่พี่ขวัญมาเล่น เปิดเพลงอะไรดีเอ่ยที่เราร้องเป็น
ฝากพิภพจะสร้าง
เดิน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 เฮ้
เฮ้
ตื่นเดินเฮ้ ไม่เบื่อได้ยังไง ในเวลาอันเป็นแบบนี้ไม่มีคนชวนทะเลาะพูดคุยและสบตา นี่ร้องให้ตัวเองเลยเนี่ย
เออร้องร้องต่อเหอะร้องต่อเหอะ
ตื่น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  ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน เธอก็คิดถึงฉันช่วยขยับให้รู้บ้างเธอแล้วกูว่าจำไม่ได้วะทำไงดีวะ
ก็ร้องใหม่ดิ
<laughs> จ้างมันเถอะ เดี๋ยวเปิดเพลงแอดเจนช็อตกันแล้ว
เออจะไม่ได้ชัดกับไฟก็คือ the was ร้องไงนะลืมละร้องไม่เป็น เคยฟังอะแต่ร้องไม่เป็น
ตื้อตื้อ ไม่เอาช็อตกันดีกว่า
Angel ดูช็อตฮะ Lady Gaga
ใช่เดี๋ยวไม่มึงช็อตอะกูเกลียด
คนเอที่ซ้อมอะ
บีสบีสอามาไหนเบสเบสอามาไฮ
ลองลองลองร้องเพลง Lady Gaga ดิ ลอมอลอมอ
ไหนจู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 โฟร์โฟร์
ลอมอลอมอมอกากาปุมมมา What the
ดูใจยังอาจจะเมาเศร้า อาศัยใจใจอันนี้เรามาโน่ จะเป็นเส้นที่เศร้าเฝ้า ฉันจะเส้นเศร้าเงาเงา เฮียเราแห้ง ใจเป็นสัตว์จะหา
เนี่ยไม่เอาไปอีกแล้ววิ่งหนี
ยใจ ใจใจ
อย่าให้มีหีบ
ใจใจ
มีหีบมีหีบ
ใจ I see you and no time.
โอ้ย อ้าว
นี่ต้องวางบล็อกนี้เลยเรารวย
เฮ้ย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 
เอ้ยเบมใช้ขุดที่ขุดเหล็กขุดดิ เอ็มมาเล่าอ่ะ
ไปไปอยู่ฝั่งนู้นไปอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น เผื่อเผื่อมันไปไหน
เก็บไปก่อน อาเฮงโซเซฟแล้วเซฟไทย
สำหรับ part สองก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ
ทุยไม่จบ
<laughs> ติดตามชม
ไอโนไทย
หนึ่งจุดแปดไม่ใช่
อายายา
มามาเรามาสวัสดีกันใหม่เถอะเราจะเริ่มรายการ
สวัสดีอะไรอีกอะไอฮาร์ดก็ไม่มา
สวัสดีฮะพบกับคุณกาย Channel นะฮะ สวัสดีฮะพบกับ
คุณกายบอก
อะไรนะ
ไอ้เหี้ยอย่าเอาชื่อรายการเขามาใช้ดิฮะ
สวัสดีครับพบกับอะไรนะฮาร์ล็อกเกอร์นี่ไม่เคย สวัสดีครับพบกับ
ฮัลโหล
อะไรนะ
ผมกลับเพราะ
สวัสดีฮะพบกับ อะไรนะคิดไม่ออก
วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ หาย
ลาใคร
ไม่รู้ ช่างแม่ง
สำหรับ
ไอ้เติมแหลกชิบหาย
วัน สำหรับวันนี้ก็
โหพอกูไม่ถ่ายรายการนี้นะแม่งลื่นเลย
สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับสามเออเออ what ไปแล้วฮะ บ๊ายบาย